Like a bullet in the chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving and the world keeps turning, we got the love, we got to love. No, I will never let you go.
ครับวันนี้อยู่กับทีมงานพวกหน้าโง่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาซื้อปูนก่อนได้22กระสอบ ถือว่าได้ช่วยปูนกันนะครับ22 บาท 22กระสอบน้องโจของโจบริจาคเจตเซทุกเวียมไข่วันตะกิทาบาน22นี่ครับวันนี้เตรียมพร้อมบรรเลงเครื่องเสียงครบ เฮครับเฮ เฮจากตะเคียนรามไปเลย นี่วันนี้ได้22กระสอบครับถือว่าช่วยกันครับ ดะอันนี้17กระสอบด้วยดะอนุปรัม ได้นิดได้หน่อยยังไงก็ขอให้ได้ช่วยกันครับวันนี้งานบุญ ขอบคุณทางสายบุญวัดตะเคียนรามด้วยนะครับที่ร่วมเจมเงินในครั้งนี้ร่วมช่วยบุญ แล้วก็ โซนทางโรงพยาบาลภูสิงห์ที่ร่วมมาบริจาคด้วยนะครับ ได้นิดได้หน่อย ช่วยกันนะครับ เราก็มาถึงงานแล้วนะครับ มีรถเยอะอยู่นะครับพอสมควร รถแห่ก็มีนะครับวันนี้ จัดไปครับ สามพี่น้องมาเหมือนเดิมครับงานบุญไม่พลาดครับสามพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่ครับรถน้องเพชรก็มา แล้วเมื่อกี้ไปจอดอยู่ไหนบอกให้ไปจอดอยู่โรงกลึงพากันทะลุไปถึงไหน ฮะแรงเกินดิคันนี้นี่ เห็นแป๊บเดียวหายแล้ว เห็นเครื่องเล็กๆนี่แรงมากเลย นี่ยันมานะครับนี่ หัวเฝงเหมือนกันหัวเฝง เฝงไอที มาครับมาดูเรื่อยๆอันนี้เทเลอร์รอให้ผมทำสีให้อยู่ แต่ผมยังไม่มีเวลานะ ให้น้องใช้ไปก่อน นี่เสียจุกเอารถเสียอันมายังไงในวันนี้
เจ้าของรถ
จะเต้น
อาการหนักแล้วเจ้าของรถ
จะเต้นรถไหน
รถแต่เจ้าของรถเขา
โอ้ ดูเจ้าของรถมัน ปากเริ่มห้อยแล้วครับปากเริ่มห้อยแล้วเจ้าของรถเอ้ เจ้าของรถเอ้ เกิดเราทบไหมไงเนี่ย โอ้ศูนย์บริการรถเป็นไรเนี่ยศูนย์บริการ รถเป็นไรพ่อหนุ่ม เหรอ เป็นไร
ยกกุญแจแล้วกุญแจรถ
สงสัย
ไปไม่รอด
ยัง สงสัยตั้งสายพานยังไม่ได้รอบครับตอนนี้ มาไกลด้วยสงสัยสายพานยังไม่ได้รอบเดี๋ยวไปดูจานรุกก่อนไม่รู้บนอะไรแล้ว เป็นยังไงครับจานรุกเดินวนไปวนมาเนี่ย เป็นยังไงอาการเป็นยังไงเดินวนไปวนมาเนี่ย
โอ้ ผิดพลาดนิดหน่อยครับ
<laughs>
ผิดพลาดนิดหน่อย
โอ้ วันนี้ได้นำปูนมาบริจาคประมาณ30กว่ากระสอบนะครับจากทีมงานสายบุญแล้วก็ทีมงานพวกนางโง่นะครับ ได้ไม่มากไม่น้อยก็ช่วยกันไปครับเพราะว่าวันนี้เป็นงานบุญ ทำตามจิตศรัทธาครับผม คันขนมาคันละ6คันละ7ครับวันนี้อันนี้ก็ความรู้ก็7อ๋อเป็ดกระสอบ ฝั่งนั้น4เอา ใครเอาหลวงพ่อมานั่น โอ้ โหสุดยอดจริงใส่แว่นดำด้วยรอวันนี้บรรหารรอจัดครับ ตั้งแต่เมียไม่อยู่มานี่นายก็เอาใหญ่เลยเนี่ย
แล้วคุณหมอเนี่ย
โอ้
มาระวังเหยียบน้ำนะครับ
ตั้งแต่ เมียไม่เอาเลย
ระวังเหยียบน้ำครับคุณหมอ
แต่ตอนนี้ก็บรรยากาศภายในงานครับมีรถดำโอ้โหหล่อมากเลยครับ อีสานใต้ดำเต่ง เจ๋มมากครับ โอ้โหดูช่างเอียวก็มา ช่างเอียวก็มานะครับวันนี้นี่โอ้โห นี่ครับบรรยากาศดีๆในงานครับ สุดจัด บรรยากาศเล็กๆสวยงามครับ เดี๋ยวมาดู ฝั่งเจ้าภาพหน่อยพี่แดงอยู่ไหนเนาะ รถเห็นเมื่อกี้เองพี่แดง ต้องมารถนี้นะ นี่ครับเครื่องเสียงพร้อม เย้เจ้าภาพ ครับ นี่ครับพี่ นี่เจ้าภาพใหญ่
ฮะ
ต้มไงเนี่ย
นะ
มีของอะไรเนี่ยไอ้น้ำแล้วเดิน วันนี้เครื่องเสียงเยอะครับเครื่องเสียง มาจากกรุงเทพโอ้โห นี่ครับโอ้โหซีสกีดีซีทั้งนั้นครับ แถวเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมรถ โซนบริคัน ไม่เราไม่ยอมรถเสียเจครับ แซงเรามาเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วพี่ชาเขียวเจ้าของมาแล้วใช่ไหม อะไรมารื้อให้พังหมดดิบอกแล้ว
ไม่ได้ตั้งครูเลย
ดูสิครับเขาบอกว่า
ไปเอามาตั้งเลยไหม
บอกแล้วยังไม่ได้เส้นบอก
เดี๋ยวยังไม่ได้เซ็น
เอ้ย
ยังไม่ตายแล้ว
บอกแล้วเจ้าของเขาติดหมีดูแล้วเจ้าของเขา
ตายแล้ว
อาการดูครับจูนไม่ได้ครับจูนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาดื่มกันก่อนมาได้น้ำแล้วขอพี่แดงได้แล้ว ไปพี่เกียรติ นี่ครับโซนรถไถครับ หัวไฟเด็กทีมกับคอมเมนซิ่งครับโซนนี้ เจ้าภาพก็คันเขียวหัวเขียวครับ รถแห่ก็มานะครับเที่ยงตรงซาว น่าจะ ได้เกณฑ์ เอาหน่อย รถแห่พร้อมครับ อันนี้รถช่างเหี่ยวครับดูป้ายทะเบียนได้เซลม วันนี้เหมือนมาคนเดียวนี่รถเจ้าภาพครับ รถที่คนของเรา เจ้าภาพเครื่องเสียงเน้นเต็มๆครับ เต็มครับเครื่องเสียง นี่ก็ได้เริ่มขบวนแล้วนะครับ กำลังเริ่มขบวน โอ้รถ เจริญเนาะปรีบ้านฉ่ำ มาแล้ว โอ้ ส่งเชงเข้ามาครับ
โอ้ยที่บนเลยบ้านเนาะ
ครับผม โอ้ยโอ้ยนี่บ้านอุดมครับอันนี้คอมเมนซิ่ง นี่หัวเหลืองโซนบ้านไหน นอ โอ้เต็มคันครับ เต็มคันรถเต็มคันรถ อันนี้โซนปรือคันหรือเปล่า โอ้นี่โซนเจ้าถิ่น โซนคุณหารครับ อันนี้น่าจะเจ้าถิ่นอีกเหมือนกัน โซนคุณหารด้วยกันครับ เฮ้ย ตอนนี้เราก็มาถึงวัดสำโรงพลันแล้วนะครับบรรยากาศก็เอาปูนลงก่อนนะครับ วันนี้ทีมงานสายบุญกับพวกนางโง่ได้ประมาณ40กระสอบครับมาช่วยทางวัดสำโรงพลันนะครับทีมงานติสกีเลสซิ่งนะครับ นี่นะครับ จัดไปครับวันนี้ ยาวๆครับจังหวะนี้ สบายๆครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนโอ้โห แต่งตัวมาหล่อก็ต้องเบรกได้ครับท่านผู้ชม แบกเลยลูกพี่แบกเลย โอ้ยแบกหัวแบกหัว งานอ้วนเนาะอ้วนโอ้โหแต่งตัวหล่อมากเลยครับช่างอ้วนเราวันนี้ ช่างอ้วนเราแต่งตัวหล่อจริงๆ มาครับถอยมาเลยลูกพี่ถอยมาครับรถเสียอันเราติดติด ติด พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวนี่แบกหัวแบกหัวปวดหัวเลย โอ้บรรยากาศ ข้างไม่เลยครับวันนี้ ย้อนเสียงไปหน่อยนะครับ ช่วยกันช่วยกันครับวันนี้ โอ้ ยมรันช่วยเลิกเกละ จัดเต็มครับ ถือว่าได้เยอะนะครับคนละนิดคนละน้อยถือว่าร่วมทำบุญด้วยกันครับ รอหลังจากนี้คงจะมีขบวนรถ10 ล้อกันมานะครับ อาจจะเป็นรถขบวนรถ10 ล้อเรา เอารถออกไป เราพาไปชมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับที่คนถามแล้วเข้ามาว่าทำหลังให้หักทำยังไงเดี๋ยวสักพักนะครับ ตอนนี้รถ6 ล้อมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราเอารถออกยาก ดูรถเจ้าภาพนะครับ โอ้ รถกรองท่อรถกรองหลุดครับ โอ้โหนี่ครับ ครบสูตรครบสูตรดูเทน้ำซิ่งอีก <laughs> มีกระเตียนี่ดูครับเจ้าภาพครับโอ้โหเครื่องเสียงมาด้วยครับโอ้ โห มิดโลครับมิดโลวันนี้ <laughs> เพราะว่ามีสาวๆมาด้วยครับนี่กอรถมาด้วย
สาวๆคนละฟัน
โอ้สาวๆคนลาฟัน <laughs> นี่ครับโซนเจ้าภาพมาหลังสุดเลยครับเจ้าภาพนี่โอ้โห นี่รถน้องเพชรครับนี่ เพชรเมายัง อย่าแรงเกินนะขากลับพี่ตามไม่ทัน บอกคนขับเบาๆหน่อยพี่ตามไม่ทัน อันนี้บ้านครอบครัวใหญ่ครับ วัยรุ่นบ้านไหนนี่
บ้านพิงกล้วยครับ
ฮะ
บ้านพิงกล้วยครับ
นาตะกล้วย
พิงกล้วย
พิงกล้วยโอ้ศรีรัตน์เลยนะโอ้มาไกลอยู่ครับมาจากพิงกล้วยครับศรีรัตน์ โอ้ไม่ไกลหรอกอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆ ครับ อันนี้ก็โซนตะเคียนรามเหมือนกันครับ รถน้องติ นี่รถอาจารย์รุก วัน ใจเย็นครับอย่าเพิ่งแย่งกันหลวงพี่หลวงพี่นิมนต์ถอดหมวกก่อน
บำรุก
เพลงตัวมาหรือเปล่าจานรุก
ไม่ บำรุกหนักหนัก
เอาอีกแล้วนะจานรุก
ผม นี่เขาสปอนเซอร์จะสายพาน แม่เสื้อจระเข้
เขาบอกว่าสายพานใช้ดีไหมเขาบอกว่าจะส่งมาให้ใช้อีก
ใช้ดี นี่ลีโอเน่
เขาบอกว่า
ดีเยี่ยมดีเยี่ยมผมใส่ให้เขาหมดกลัวเขาไม่รู้ว่าผมใช้สายพานเขา
เขาบอกว่าติดอยากใส่เบอร์อะไรอีกบอกได้เขาจะส่งมาให้ใช้อีก
เสื้อนะ บอกนะ
ไว้สายพาน
โอ้สายพานบอกนะ ผมก็นึกว่าเสื้อ สั่งแล้วเด้อ 80
อันไหน เดี๋ยวจะบอกเขาให้ว่าขาดเบอร์อะไรบ้าง
72
เดี๋ยวเรามาดูโซนคุณหารบ้าง เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น นี่ครับไปเราน้องกาวทำมาจากตะเคียนรามนะครับ มาแล้วมาแล้วครับ โซนคุณหารครับโซนนี้คุณหารล้วนๆโอ้มาแล้ว นี่ครับนี่เจ้าภาพใหญ่ ไหนอะไรล่ะวันนี้ครับผมอะไร
ล้างรถครับล้างรถ
ล้างรถล้างรถเดี๋ยวเรามาดูล้างรถ นี่ หัวเขียวครับหัวเขียว อะไร1,800นี่ครับอะไรครับใครสนใจ นี่ครับโอ้โห ชุดดุมก็มีครับนี่ใครจะเปลงบีกหลังครับ จานน่าจะใช้ได้ต่อได้ยาวอยู่นะครับ ฮะ คนไหนสนใจเดี๋ยวจะขึ้น Facebook ให้นะครับ ว่าให้ติดต่อทางไหน กระบะรับทำไหมเนี่ย เขารับเดินสายไฟอยู่นะครับร้านนี้ นี่ครับพระเอกเมืองขุนครับพระเอกเมืองขุนเลดด้านครับตัวนี้ โอ้ นี่ครับมาแล้วคันนี้นานๆเห็นทีครับ ขออะไรเนี่ยยาง ขอ18ครับนี่คนที่ขอมา อยากให้ใส่ยางขอบ18เมกขอบ18เนี่ยมาแล้วมาแล้ว อันนี้บ้านไหนพี่ อันนี้รถใครครับรถพี่เหรอ เอ้า รถใครแล้วนี่ เจ้าของเขาไม่อยู่ เอา ของบ้านไหนครับพอรู้ไหม
บ้านหนองเก่าวะ
บ้านอะไรนะ
ไม่รู้
เอ้า
บ้านไหน
ทำเลยเนี่ย ดูขอบสเปซนี่ครับคนที่ขอมาใส่ เมคขอบสเปซนี่จัดให้แล้วนะเนี่ยเมคขอบสเปซ แจมครับเนี่ยเมื่อกี้แซงรถผมไปด้วยคันนี้ จำได้เลย เดี๋ยวดูก่อนเครื่องกี่แรง อ๋อ ET 95ครับนี่ ET 95นี่ครับ นี่ครับ ช่างรับขายอะไรบ้างนะ
ขายดุมขายแหนบครับ
ขายดุมขายแหนบ
เบรกครับ
ทำเบรกหลังแล้วก็ขายชุดไฟด้วย
ครับ
ชุดไฟใครอยากเปลี่ยนทำเป็นไดชาร์จอย่างนี้นะครับ สั่งมาได้นะครับ ชื่อเฟซอะไรนะจำไม่ได้แล้ว
ด็อกกี้ปอทสายชนครับ
อะไร ป๊อกกี้ครับป๊อกกี้เนาะ
ด็อกกี้ด็อกกี้
ด็อกกี้ด็อกกี้ ด็อกกี้ปตทสายชนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเฟซบุ๊กให้ เผื่อใครสนใจนะครับ นี่โซนขุนหาญล้วนๆเลยครับทางนี้ เดี๋ยวเราไปดูโซนตะเข็บชายแดน มาแล้ว โซนตะเข็บชายแดนก็ ส่งวัยรุ่นอินโดครับ ดูไฟล่าง โอ้โห ก็บอกว่าเบื่อรถกระบะเปิดไฟสูงใส่นี่จัดใส่เลยคืน อันนี้วัยรุ่นปรือคันครับ โอ้โห กรองช่างอะไรนี่ งานกรองช่างอะไร ช่างรัฐบอก
ช่างรัฐ
ฮะ
ช่างรัฐ
อ๋อ งานกรองช่างรัฐครับท่อสูตรช่างหนุ่มครับนี่ แต่ก่อนมันโครงบิ๊กจิ๋วนะเครื่องอ๋อโครงสยามเนี่ยเครื่องนี้นี่ใช่ไหม ใช่เจ้าของเขาบอกนี่160ไม่ต้องดูครับเจ้าของมันร้อน ไปขโมยของเขาอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวไปดูสภาพคนข้างหลังรถนะครับ จานตี โอ้โห ร่วงแล้วหนึ่งครับท่านผู้ชม เรียบร้อยหมดสภาพ โอ้โห ข้างหลังโซนบ้านห้วยยางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโซนบ้านห้วยยาง ก็นอนนีราช เอาเขมรซิ่งออกนะครับเดี๋ยวเราไปดูเขมรซิ่งจะออกกันแล้ว โซนเขมรซิ่งเรา นี่ครับ จะออกแล้วจะออกแล้ว ออกแล้วครับตอนนี้เขมรซิ่ง มาแล้ว เขมรซิ่งแท็กทีมครับมาแล้ว นี่ครับกำลังรวมตัวกันกลับครับ ทรงหลังต่ำๆครับเนี่ย ทรงสวยครับรถคันนี้ ดูครับอันนี้อาทีครับเนาะกลับแล้วครับโชคดีครับ ขับรถดีๆมาแล้ว อันนี้ก็เขมรซิ่งแท็กทีมเหมือนกันครับ ไปแล้วครับกลับแล้ว อันนี้เครื่อง RT ครับ แม็กเวลครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมงานพวกนางโง่ สำหรับคนที่สอบถามเข้ามานะครับว่าทำยังไง หางข้างหลังมันจะต่ำๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราต้องหักคอลากเป็นทรงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้หักทรงแบบนี้แล้วก็เรามาหักตรงนี้เอานะครับ ถ้าเราไม่อยากหักตรงนี้เราก็มาหักตรงนี้ทำให้มันเฉียงเอียงๆนะครับ เอียงๆลง ให้ข้างล่างมันเข้ามาข้างใน ข้างบนก็ย้อยไปข้างหน้า ข้างหลังก็จะต่ำ แต่เราต้องยอมตัดซุ้มให้ ตัดซุ้มด้วยนะครับ เพื่อให้มันต่ำ ตัดซุ้มล้อนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันต่ำ นี่ดูน้องเคน เบียร์หมดสั่งเบียร์ เหล้าหมดสั่งเหล้า เอาจานไปเก็บก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพวกหน้าโง่ด้วยนะครับ โอ้ วัยรุ่นเรือคันมาแล้ว นี่รถเสี่ยเน่เรา นี่ครับ โอ้โห ฝาหน้าเพ้นลายเองครับ ดูครับ สองพี่น้องเขา สามพี่น้อง สามพี่น้องอันนี้ เพ้นลายเอง งานกรอง ซื้อปลายท่อมาทำครับ แล้วก็ให้ช่างน้อยเชื่อม เพราะว่า นี่ครับ โหดๆ โอ้โห ทากาวแบบกะว่าไม่ให้อะไรหลุดเลยเนี่ย ทากาวเยอะนะ ส่วนน้ำมันโครง ไอ้น้ำมันเกียร์ใช้เป็นน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ก็จะหยดเยอะหน่อย เยิ้มๆ หน่อย แต่ไหลดีครับ แต่ก็เสี่ยงโครงพังเร็วเหมือนกันนะ ใช้ลูกเตะเดียว ตัวเดียวครับ แต่ว่าใส่ไว้สอง แต่ก่อนเคยขับสองลูกเตะ แต่เขาบอกว่าไม่อยากขับแล้วสองลูกเตะ เครื่องกำลังเหลือๆ ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่กดติดตาม จะกลับบ้านไม่ได้กลับแล้วครับ ปัญหาเกิด สปริงกาวนาข้างในหลุดแล้ว เป็นยังไงช่าง อาการนี้ทนไหม เบรกไหมวันนี้ เบรก ยังไงก็ต้องเบรก <laughs> ไม่อยากเลย โอ้ งานเข้า FC ขอเร่งเรียบร้อย วันนี้ FC จัดให้
เครื่องนี้คัน เครื่องนี้เท่าไหร่
เครื่องนี้ขาย
ป้าเอ้ย ซื้อกลับบ้านเหรอ
20,000 20,000
ป้าเอ้ย เอากลับบ้าน เอากลับบ้านเลย 200 ขายไหม
นี่ครับ เมื่อกี้เกือบบรรลัยแล้ว ช่างเอียวเล่นแล้ว <laughs> เกือบบรรลัยแล้ว ช่างเอียวเล่น ช่างเอียว ยังไง แรงไหมเครื่องรถผม
ฮะ
แรงไหม
แรง
แรงวะ
เราคือพูดง่ายๆ เรายังไม่รู้จังหวะมัน
<laughs> เกือบฟันหักอีกแล้ว เหมือนรถช่างแสบอะ <laughs> เกือบตีคาง
ไอ้ที่ตอนไปขับอยู่บ้านอะ
ใช่ <laughs> เกือบตีคางอีกแล้ว โอ้ วันนี้
เรายังไม่ แต่ของพี่แสบตอนนั้นน่ะ พี่ขับอะ มันเป็นแค่
ลูกเตะเดียว
มีโมเล่แบบนี้ไง
ไม่ อันนั้นเขาลูกเตะเดียว อันนี้
เดียว ใช่ ใช่
อันนี้มันสองเตะ
อันนี้มันสองเตะแล้วไง
ใช่
มันเป็นสองระบบ เรายังไม่รู้ระบบมันหรอก
ใส่ดึงทั้งเบรกไม่เอาลงอ่ะ
แต่ก็ยังไปได้
เออ เตะเรียบร้อยไปหนึ่งครับ รอทีมงานมาขนครับ เดี๋ยวเรา รถกู้ชีพมาแล้ว รุนโย รุนโย
ตาคโลซัน
เรียบร้อย เสี่ยหาญ <laughs> เยอะได้เลยดอก เดี๋ยวคนเยอะแล้วเราไม่ต้องช่วยก็ได้ ช่างเอี่ยวทำเป็นลืม ช่างเอี่ยวทำเป็นลืมเขาบอก เดี๋ยวก็ไปอีกคันนะ ช่างเอี่ยว เดี๋ยวพังอีกคันนะ ครับ ช่างเอี่ยวจัดให้ อันนี้
ไปครับ แล้วก็ไปต่อครับพี่น้องครับ
โอ้ จัดไปดิ อันนี้เข็นแล้ว เข็นล้อขึ้น เดี๋ยวเราเกาะโซ่ข้างหลังเอา ไปเรื่อยๆ ครับ วันนี้ไม่รีบ ร่วงไปหนึ่งครับ ร่วงไปหนึ่ง โอ้ สปริงก็ไม่น่าหลุดอะ ของเสี่ยเนวันนี้ เสียแผนไปหนึ่ง พร้อมครับผม สงสัยไปถึงบ้านต้องได้รื้อ แล้วก็ได้ริน เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวกลับบ้านแล้ว ร่วงไปหนึ่งครับวันนี้ สปริงก็ไม่น่าหลุด เดี๋ยวเราฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทาง Subscribe แล้วก็ทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ ขอบคุณครับ